การที่เราได้เกิดมาเป็นคนในชาติหนึ่ง ได้มายืนอยู่บนผืนแผ่นดินโลกใบนี้ ได้มาใช้ชีวิตตามวิถีของตน จะรวยหรือจน จะสูงจะต่ำ ดำเตี้ย เราก็ไม่ควรที่จะไปเสียเวลาคิด คิดว่าตัวเองต่ำต้อยหรือสูงส่ง เพราะถ้าคิดแบบนั้น มันคือหลง หลงในตัวในตน หากคิดว่าตัวเองนั้นสูงส่ง ก็จะเบียดเบียนผู้อื่น เหยียบย่ำผู้อื่นให้ต่ำเตี้ยกว่าตน หรือหากคิดว่าตัวเองต้อยต่ำ ก็จะคิดแต่จะคอยเหยียบย่ำตัวเอง ดูถูกตัวเอง เอาตัวเองเป็นเกณฑ์ แล้วเอาไปเปรียบเทียบไปวัด เราจงอย่าไปเสียเวลากับสิ่งเหล่านั้นเลย เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนกัน ก็นับว่ามีบุญนักแล้ว เราอย่าพากันหลง ยึดติดยึดมั่น สำคัญมั่นหมายกับอะไรนักเลย เพราะชีวิตนี้